สวัสดีค่ะ จะพาออกไปดูควันไฟนะคะ โอ้โห มันจะมีกลิ่นเหม็นเลย ดูสิ ครึ้ม ครึ้มไปหมดเลย สระว่ายน้ำก็ปิด รู้สึกร้านอาหาร ไม่มีคนนั่งอยู่ข้างนอก มันเป็นควันสีออกเหลืองเหลือง เป็นควันที่มาจากแคนาดา เพราะเกิดไฟป่าที่แคนาดา นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ ดูฝั่งแมนฮัตตัน ฝั่งแมนฮัตตันนั้นจะมืดเหมือนกับหมอก เวลาจะตอนนี้เวลาเกือบจะบ่ายสองโหรุนแรงขนาดนี้นะเนี่ย แสดงว่าไฟป่าที่ไหม้ที่แคนาดาไหม้เยอะเลยโหสีมันจะคล้ายๆกับเขาเรียกสุริยุปราคาใช่ไหมคะอ๋อนี่อยู่ไกลขนาดนี้กลิ่นควันยังสำลักเลยนะคะ ยังสำลัก เนี่ยมันเหม็น แล้วในบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ พวกสิงสาราสัตว์เนี่ย เขาจะเป็นยังไง ฟ้านั้นมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย แล้วเย็นนะคะเย็นนะเนี่ย เพราะว่าไม่มีแสงแดด นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นปรากฏการณ์นี้ เอาหน้ากากออก โอ้โห ดูฝั่งนู้น โห รุนแรงมากๆเนี่ย ไม่บันทึกภาพไว้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นจริงๆ เห็นไหมมันคลุมทั่วเมืองเลย อยู่ห่างอยู่ไกลกันมากนะคะ ขนาดจากนี้ขับรถจากนี่ไปบัฟฟาโล บัฟฟาโลนั้นจะอยู่ติดแคนาดา ขับรถไปนี่ก็จะประมาณ9 ชั่วโมงกว่าๆ แล้วลองคิดดูสิว่าควันนะคะต้องมาไกลกว่า9 ชั่วโมงแน่เพราะต้องข้ามฟากไปทางฝั่งแคนาดา ซึ่งไม่รู้ว่าไฟป่านั่นนะคะเกิดอยู่ตรงจุดไหน อันนี้ไม่รู้จริงๆ ดีนะที่ยังมีลม มันช่วยระบายควัน หน้าต่างนี่เปิดไม่ได้เลย นี่เนี่ยเริ่มที่จะคันคอแล้วนะเนี่ย ดีที่มีลม ฝั่งแมนฮัตตันมืด มืดพอๆกับเวลาฝนตก ฝนตกแล้วหลังจากนั้นนะคะ มันจะมีหมอก แต่มันคนละบรรยากาศคนละแบบ หมอกที่เกิดหลังฝนมันจะไม่เป็นสีเหลือง ในจอนี่มันยังเป็นสีออกไม่ออกสีเหลืองนะคะ แต่ของจริงนั้นน่ะ มันจะเป็นสีเหลือง ดีที่ยังมีลม ให้ไฟดับเร็วๆเถอะ โอ้รุนแรงขนาดนี้นะ จุดที่อยู่ใกล้ๆนะอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงเขตแดนแคนาดาเลยอะเขตต่อระหว่างอเมริกากับแคนาดาตรงจุดนั้นน่ะ คิดว่ามันจะต้องมีอะไรนะที่ขี้เถ้าอ่ะ มันจะต้องมีค่ะ เพราะว่ามันต้องมากับลม แต่นี่มันไกลก็เลยมีแต่ควัน ไม่มีฝุ่นละออง คนก็ยังปั่นจักรยานเล่นอยู่ที่สนามก็มีแต่น้อยค่ะ น้อย พวกที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กไม่ได้เข็นรถเด็กออกไปเลยทำถูกแล้วแหละเพราะเด็กอ่อนเนี่ยจะเอาเขาออกไปสูดควันเนี่ยมันไม่ถูกอ๋อเป็นเหตุการณ์เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เห็นไม่อยากให้เกิดแบบนี้อีก แต่มันก็ห้ามไม่ได้เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติไปดูฝั่งนี้อากาศเย็นฟิตเนสตรงนี้ก็ไม่มีคนฟิตเนสของตึกนั้น ข้างล่างร้านอาหาร แต่ไฟร้านอาหารเปิดอย่างนั้นแสดงว่าเปิดอยู่ ตามข่าวเขาบอกว่าควันเนี่ยจะจางไปคืนนี้เหม็นควันไฟ เหม็นควันไฟ <laughs> เหม็นจริงๆ โอ้ยรุนแรงมาก รุนแรงจริงๆ ควันมาไกลถึงขนาดนี้ ฝั่งแมนฮัตตันเนี่ยมองเห็น มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตึกมันก็เลย มองเห็น เหมือนกับควันมันหนาหนาแต่มัน ความหนาหรือเจือจางเท่ากัน อุ๊ยลาเวนเดอร์มีดอกแล้วค่ะ เนี่ย ตายยากนะ เขาพยายามจะกำจัดแต่ลาเวนเดอร์เขาก็ ไม่ยอมตาย เขาหารู้ไหมว่าลาเวนเดอร์เนี่ย ดีกว่าดอกนั้นอีกค่ะ เนี่ย หอมหอมลาเวนเดอร์ ส่วนนี้เป็นหญ้านะ ทำไมเขาไม่มาถอนทิ้ง เขาไม่ดูแล เขาปล่อยปละละเลยมากเลยอ่ะ ตรงที่ปลูกดอกไม้ตรงเนี้ย เมื่อก่อนตรงกระถางนั้น ไม่ใช่กระถางค่ะ ตรงนั้นก็เป็นลาเวนเดอร์ เขากำจัด ลาเวนเดอร์ไม่เกิดเลยอ่ะ ตรงนั้น สงสารพวกสัตว์ที่อยู่ในป่านะ พวกเขา ถ้าหนีทันก็ดี อย่างพวกนกเนี่ย เขาก็คงบินไป ดินถึงเขาจะมุดลงไปในดินนะ ความร้อนจากไฟที่อยู่บนผิวน่ะ ผิวดิน ตรงจุดนี้ก็เห็นมาตรงจุดนี้ทีไร ก็นึกถึงแมวของพวกเราที่จากไป อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ ปีนี้ยังไม่ อ๋อ นี่ดกเหมือนกันนะเนี่ย บลูเบอร์รี่ป่า นะ นี่ไง ลูกเล็กๆ ลูกดิบๆเนี่ย อร่อย อร่อยดี เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บ เยอะอยู่นะคะเนี่ย นะ ดูช่อเนี้ย นี่ ช่อเนี้ย โอ้ลมแรง โอ้ตรงนี้ลมแรง ข้างล่างนั้นเป็นต้น tulip tree ลมแรงค่ะตรงเนี้ย โอ้โห กลัวหมวกปลิว เอา hood ขึ้นมาดีกว่า ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เก็บบรรยากาศแบบนี้มาฝาก เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆค่ะ เป็นภัยธรรมชาติ ชนิดหนึ่ง ไม่เกิดบ่อยๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็น ไม่อยากให้เกิดอีก ไม่อยากให้เกิดภัย ไม่อยากให้เกิดไฟป่าอีก ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ